สวัสดีค่ะ ครูหนู Chokpichitfarm สวนผึ้งราชบุรีนะคะ วันนี้ครูหนูขอลงคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นคลิปแนะนำช่องของครูหนูเนาะ ทำคลิปไปสัก 5 คลิปได้แล้ว แต่ลืมว่าเฮ้ยช่องนี้เรายังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยนะคะ ก็เลยอยากทำคลิปนี้ไว้เผื่อใครที่สนใจกล้าพันธุ์ต้นไม้หรือพูดคุยแล้วอยากสร้างความมั่นใจว่าเอ๊ะครูหนูมา มีต้นไม้ที่จะแบ่งปันแล้วน่าเชื่อถือไหมเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าครูหนูมาจากช่องYouTube เกษตรทำเงินเนาะแต่ว่าช่องนั้นจะเป็นวาไรตี้มีขายขมิ้นชันแดงสยามเนาะซึ่งเป็นแคปซูลด้วยแต่อันนี้มันเป็นผงเดี๋ยวครูหนูจะมาทำเรื่องของการเกษตรในการช่วยกับเชื้อราแล้วก็ การแก้ปัญหาเรื่องของโรคของหนอนกินอะไรต่างๆในพืชอ่ะกลับมาที่ว่า ครูหนูทำช่องเนี้ยเพื่อมาเพิ่มจากช่องเดิมเพราะว่าช่องเดิมอ่ะเป็นการทำเกษตรผสมผสานแล้วก็ เป็นช่องแห่งการเรียนรู้เรื่องของชุมชนเรื่องของการสร้างอาชีพการทำขายออนไลน์ในเรื่องของเน้นเรื่องของการแปรรูปสินค้าเกษตรเนาะครูหนูปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว เราก็ปลูกอะโวคาโด มีผักกูดเนาะเราก็กล้วยเนี่ยครูหนูจะมาแปรรูปเป็นกล้วยหนึบแล้วก็จำหน่ายเป็นถุงเนาะอ่ะก็อาจจะไม่ได้โชว์ในช่องนี้แต่ว่าจะอยู่ในช่องนู้นส่วนคุณหนูก็ทำเรื่องของกล้าพันธุ์ผักกูดแล้วก็กล้าต้นไม้จำหน่ายด้วยทีนี้หลังจากที่ทำตรงช่องนั้นแล้วมันค่อนข้างคุณหนูมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงมีเรื่องของไปช่วยเหลือชุมชน บอกเล่าเรื่องตลกอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเยอะมากมายคุณหนูก็เลยเพิ่มช่องอีกอันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามณวันนี้คุณหนูก็เริ่มช่องได้ประมาณ1สัปดาห์พอดี7วันนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่6ของคุณหนูเนาะเราก็วันนี้ก็ครบ125คนแล้วแล้วคุณหนูก็ลงทะเบียน ตัวตนแล้วสามารถที่จะไลฟ์สดได้นะคะก็จะได้มาพูดคุยกันแบบ ตัวต่อตัวได้เห็นเพราะทุกครั้งก็จะเจอแต่คลิปถูกไหมคะก็จะเจอแต่คลิปแต่ขออนุญาตก่อนว่าช่องนี้คุณหนูไม่ได้ตัดต่อคลิปอะไรมากเหมือนช่องนู้นเนาะก็จะเป็นสดๆเรียลลิตี้ตรงสวนตรงอะไรของจริงได้หมดเนาะก็มุมนี้จะเป็นมุมที่คุณหนูจะมาพูดคุยไลฟ์สดนะอาจจะมีต้นไม้ยกขึ้นมาบ้างถ้าต้นไม้มันเล็กๆไม่ได้มากแต่ถ้าในกรณีการขยายพันธุ์ไปดูแปลงจริงไปดูต้นไม้ที่ขยายไปแล้วก็เราจะพากันไปดูในสวนเนาะ ก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยก็เป้าหมายคุณหนูอยากจะพูดคุยกับคนที่รักต้นไม้เนาะเพราะคุณหนูอายุ59ปี ก็วันนี้วันที่28สิงหา2568คุณหนูทำเกษตรมา8ปีตั้งแต่ปี60เนาะแล้วก็เริ่มจะ เขาเรียกว่าคนเกษียณมานะเป็นลักษณะ early ตอนอายุ53 51 52 53ตอนนี้ก็59เนาะ ก็มันก็เลยจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า อยากทำอะไรที่มันมีความสุขด้วยเนาะเพราะว่าถ้าทำเกษตรมันก็ กินแปรรูปแล้วก็จำหน่ายแล้วคุณหนูชอบไม้ไงคะเป็นพวกไม้ประดับไม้ด่าง หรือไม้ที่สวยๆใบสวยเงี้ยกวักมรกตด่างครีปาวานด่าง หรือแม้แต่ทั้งไม้ด่างต่างๆตระกูลฟิโลตระกูลพลู อะโกนิมา คือตระกูลบอนอย่างเงี้ยก็มีก็เลยอยาก ถามว่ามันยังฮิตอยู่ไหมในความรู้สึกของคุณหนูด้วยความรักเนาะคุณหนูก็เลยจะขยายพันธุ์ด้วยแล้วก็เรียนรู้ด้วยแล้วก็มาสนุกกับช่องนี้ที่ทำแบบให้ทุกคนได้รู้ทีนี้พอทำแล้วมันจะมีบางอันน่ะก็สามารถแบ่งปันได้บางอันถ้าคุณหนูมีเยอะคุณหนูจะให้ฟรีเลย ก็เกณฑ์ของคุณหนูไม่มีอะไรมากให้ฟรีคิดค่าส่ง50 บาทเนาะเพราะว่าต้องแพ็คต้องแรปอะไรแต่ถ้าอันไหนมันมีต้นทุนสูงถ้าคุณหนูพอคุณหนูจะจำหน่ายคุณหนูจึงจะมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้มั่นใจว่า เช็คได้นะคะคุณหนูมีเบอร์ไว้เดี๋ยวคุณหนูจะไปอัปเดตในโปรไฟล์ว่ามีเบอร์มีลิงก์คุณหนูมีเพจ Chokpichitfarm เนาะ ถ้าเกิดอยากติดต่อใน YouTube ไม่ได้ก็ไปติดต่อในเพจ Chokpichitfarm เราก็ มีในส่วนของโปรไฟล์ส่วนตัวก็คือครูหนูเกษตรทำเงินซึ่งจะไปตรงช่องอีกช่องหนึ่งของ YouTube ก็คือครูหนูเกษตรทำเงินเหมือนกันครูหนูนามสกุลโชคพิชิตเนาะคำว่าครูหนูโชคพิชิตก็คือโชคพิชิตคือนามสกุลครูหนูชื่อจริงก็คือรัตนานะคะเราก็อยู่ราชบุรีสวนผึ้งนะคะประเทศไทยเนาะไทยแลนด์ I'm in Thailand <laughs> ก็ทักทายกันได้นะคะจะไปเจอช่องทางไหนก็ สำหรับคนที่อยากพูดคุยเรื่องต้นไม้เนาะ ก็จะมีในเรื่องของกิ่งพันธุ์ของ ที่คุณหนูตอนไว้มีหลายก็คอยติดตามกันนะคะก็ มีอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่แล้วก็คุณหนูเคยอยากเล่า เคยขายต้นไม้ขยายพันธุ์แรกๆก็คือไปปีแรก2ปีแรกก็คืออาจจะมีในคลิปบางคลิปมีการพูดคุยคุณหนูก็จะไปจำหน่ายที่ตลาด เอาขึ้นรถแพ็คเตรียมวันนี้อันนี้จริงๆช่วงเมื่อก่อนช่วงนี้จะขึ้นละก็จะเสร็จประมาณ 6 โมงเย็นแล้วเสร็จแล้วคุณหนูก็ไปตลาดตื่นตี 4ก็ไปตลาดตี 5จัดตลาด1ชั่วโมงเพื่อจะวางทุกอย่างเต็มร้านอะ แล้วก็ขายได้เคยขาย 4-5 พันต่างๆก็ขายได้เนาะแล้วก็มาเหลือ 2,000 เหลือ 1,000 เหลือ 700 เหลือ 300 บางอาทิตย์ขายไม่ได้เลย จริงๆคุณหนูก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์เนาะก็ทำส่งบ้างแล้วก็ ทำเขาเรียกว่าอะไรอะขายออนไลน์ด้วยแล้วก็ไปแลกไปแจกกันด้วยจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นโควิดก็จะค่อนข้างอันนี้นะอันเนี้ยก็หลังจากนั้นคุณหนูก็มาทำเรื่องของออนไลน์มากกว่า ซึ่งทั้งสินค้าที่แปรรูปในสวนด้วยที่จะมีกล้วยหนึบ มีขมิ้นชันแคปซูลเนาะแล้วก็มีมะขามป้อมซึ่งมันเป็นผลผลิตในไร่ในฟาร์มของคุณหนูที่นี่เป็นป่านะ ใครที่ยังไม่เคยได้รู้จักกันนะคะก็จะเป็นไม้ประดับไม้มงคลแล้วก็ไม้กินไม้ ไม้กินยอดกินใบพวกนี้ด้วยที่ครูหนูชอบทำเนาะก็ฝากติดตามกดช่องน้อยๆของครูหนูด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นเพื่อนอยู่โซนนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาหรือทำช่องเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ก็ยินดีเวลคัมนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่มาเป็นเพื่อนกันบายบาย เราเจอกันใหม่ในทุกๆคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ